Backswing ขึ้น จับไปกลางไม้เกือบถึงปลายแล้วพาหัวเหล็กมาตีลูก สังเกตว่าจะต้องเกิดการหมุนตัวกลับมา ถ้าเกิดทำแบบนี้ปึ้ง แล้วไม่หมุนตัวกลับ ตีแต่แขนลงมาอย่างเดียว จะไม่สามารถตีลูกได้ ไม้มันจะทิ่มพุงตัวเองอยู่แบบนี้ ดังนั้นท่านี้จะช่วยให้เริ่มเข้าใจว่าเราจะต้องหมุนตัวลงมา หมุนตัวกลับลงมา หมุนตัวกลับลงมา เพื่อเข้าหาลูกกอล์ฟ ฝึกอันนี้ได้หลายเรื่องเลยนะ สังเกตว่าช่วงตัวหมุนด้วย ช่วงสะโพกก็เปิดด้วยนะครับ ได้หลายเรื่องเลย ปัญหาของนักกอล์ฟที่ใช้แขนฟาดลงมา ใช้แขนตีลงมาเยอะๆนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องดูก่อนว่าเขาไม่สามารถจะไม่ใช้แขนได้หรอก เพราะว่าตัวเขาไม่ได้หมุนลงมา หมุนตัวขึ้นไปอย่างดีเลย แต่ว่าตอนลงเนี่ยตัวมันไม่ขยับ มันใช้แขนหวดลงมาอย่างเดียว ดังนั้นก่อนที่จะให้เขาลดการใช้แขนอ่ะ มันต้องให้เขาเริ่มหมุนตัวฝึกการใช้ตัวเพิ่มเข้าไปในตอนที่เรา downswing ลงมาออกแรงนะครับ ดังนั้นฝึกยังไงอ่ะวันนี้เอาไปเลยจัดไป วิธีฝึกหลังจากที่เรา backswing ขึ้นไปเสร็จปึ้งเรียบร้อยแล้วนะ หมุนตัวขึ้นไปดีหมดทุกอย่างแล้วนะ ของเดิมที่เรามีปัญหาเนี่ยชอบเหวี่ยงแขนลงมาตีลูกอย่างเดียวเห็นไหมเหวี่ยงแขนลงมาตีลูกอย่างเดียวแต่ตัวไม่ค่อยขยับ เราก็จะลดอาการอย่างนี้ด้วยการเริ่มให้เขาฝึกหมุนตัวกลับมา อุตส่าห์หมุนตัวขึ้นไปสวยๆแล้ว ฝึกให้เขาหมุนตัวกลับมาก่อนนะครับ หมุนตัวขึ้นไปเสร็จปึ้งก่อนลงนะ ให้ฝึกโดยการแยกมือขวาออกไปจับบริเวณเกือบถึงปลายไม้เลยนะครับ แล้วหมุนพาหัวเหล็กมาตีลูก ดูทีนะ backswing ขึ้น จับไปกลางไม้เกือบถึงปลาย แล้วพาหัวเหล็กมาตีลูก สังเกตว่าจะต้องเกิดการหมุนตัวกลับมา ถ้าเกิดทำแบบนี้ปึ้ง แล้วไม่หมุนตัวกลับ ตีแต่แขนลงมาอย่างเดียว จะไม่สามารถตีลูกได้ ไม้มันจะทิ่มพุงตัวเองอยู่แบบนี้ ดังนั้นท่านี้จะช่วยให้เริ่มเข้าใจว่าเราจะต้องหมุนตัวลงมา หมุนตัวกลับลงมา หมุนตัวกลับลงมา เพื่อเข้าหาลูกกอล์ฟ ฝึกอันนี้ได้หลายเรื่องเลยนะ สังเกตว่าช่วงตัวหมุนด้วย ช่วงสะโพกก็เปิดด้วยนะครับ ได้หลายเรื่องเลยดูขึ้นไปเสร็จ จากของเดิมที่เคยใช้แขนแบบนี้ ไม่เอา เราฝึกให้เริ่มใช้ตัวหมุนลงมา ตามลำดับปั้งนะครับ โอเค ขึ้นไป หมุนตัวลงมา ปั้ง แล้วลองตีลูกเหมือนเดิม ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ หมุนตัวกลับ โอเค ประมาณนี้จริงๆไม่ต้องเน้นกับการซ้อมกับลูกกอล์ฟเยอะก็ได้นะ เน้นท่าให้ร่างกายเริ่มเข้าใจก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอาการที่มีมือเคลี้ยงลงมา มือฟาดลงมาแรงๆ หวดแรงๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น